สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์กับผม เพชร คุณัช จ่างสี หัวข้อข่าวในวันนี้ เปิดรับสมัครผลงานวาดภาพเพื่อเข้าร่วมประกวด ภาพวาดในหัวข้อ ธงไตรรงค์ธำรงไทย ประจำปี 2568 ครับ ผู้ชนะการประกวดจะได้รับเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตร การประกวดนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ระดับได้แก่ 1. ระดับประถมศึกษาตอนต้น 2. ประถมศึกษาตอนปลาย 3. มัธยมศึกษาหรือเทียบเท่า 4. ระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่าครับ สามารถดูหลักเกณฑ์และใบสมัครได้จากใบประกาศตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับ การสมัครและส่งผลงานเนี่ยเข้าประกวดแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 ลงทะเบียนและอัปโหลดไฟล์ภาพตัวอย่างผลงานทางออนไลน์ได้ที่ www.efrom.opm.go.th/q/zory8b 2. นำส่งเอกสารการสมัครตัวจริงและผลงานภาพวาดตัวจริง โดยสามารถจัดส่งได้ทางไปรษณีย์ด้วยตนเองได้เลยครับ ส่งไปที่โครงการธงไตรรงค์ธำรงไทย ปี 2568 99/207 ถนนเทศบาลสงเคราะห์ แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 หรือโทร 0813265273 และ 0625645771 ครับ สามารถส่งผลงานได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 การจัดส่งผลงานทางไปรษณีย์จะยึดวันประทับตาไปรษณีย์เป็นหลักนะครับ จบข่าวผมเพชรคุณจ้างศรีรายงานครับ สามารถติดตามข่าวเด็กและเยาวชน จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ได้ทางสถานีเด็ก kidstation www.thailandonair.com สำหรับช่วงนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ